สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า กำลังต้มไก่กินข้าวเช้ามาเด้อ มากินนำกัน ต้มไก่ค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆ แซ่บๆ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า 10 บาทจ้า 10 บาท
ลูกชิ้นกันนี้น้ำแข็งบ่ได้ มันเป็นตาซ่างตาซ่าง
น้ำปั่นแค่ 10 บาทนะคะ ต้มไก่ ต้มส้มไก่ ต้มยำไก่ ใส่เครื่องแล้ว
ยายอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ทอดลูกชิ้นแป๊บนึง
เอาลงมาจ้ะ ลูกชิ้นทอดจ้ะพี่น้องจ๋า กำลังขายลูกชิ้นทอด ไม้ละ 5 บาท 10 บาทมีค่ะ แล้วแต่เลือก อยากกินแซ่บก็ 10 บาท อยากกินแบบปกติก็ 5 บาท
ค่ะ
ไปไหนคะ
มาซื้อลูกชิ้นค่ะ
ลูกค้าคนสวย พี่น้องจ๋า นี่คือ 10 บาทเด้อค่ะ อันนี้กินโรงแรมมันก็เลยลดค่ะ อันนี้ 10 บาทจ้า ของปู่ของย่ากินอันของกุมารก่อน ถ้าเพิ่นถึงเด็กเลี้ยง
โพดโพ ต้องใส่สิว่าให้ใหญ่ๆ ก่อนละวะ
นี่นะหน้าบอกไปตัดตองมา
บัดนี้เขาการเอาน้ำแข็งลงไปเอาตองห้อง
น้าตองมันน่ะ น้าบอกตัดตองมาห้องแล้วค่ะนี่ แล้วก็อัดเกลือลงเลย อัดน้ำแข็งอัดเกลือลงเลย นี่มันจะบ่ละลายง่ายเลย อัดข้างหลังเลย
ไปจกๆ นะ ตำซั่วก็มี เอาเป็นจังว่าผู้ใดก็ว่า ร้านเก่าเขาเปิดแล้ว อันหาเงินซื้อหม้อหุงข้าวก่อน อันนั้นลงไปมื้อละอย่างสองอย่าง โอ้ย อันวันนี้คนระดับมาสิล่ะ อันเจ้าผู้บ่ขายตามสั่งให้ลูกให้หลานกินได้ว่าซั่น ผู้ใดเฮ็ดกันนั่นเจ้าเฮ็ดมันหยังเจ้า ร้านเก่าเขาเปิดแล้ว
เรื่องอันนี้ลูกค้าซะก่อน ให้ลูกค้าอยู่ซะก่อน แค่เล็กแค่น้อยแล้วก็
บ้านนี้อันคันนั่นละกัน โทรมาสั่งได้เนาะ อันใดอันใดสิ
แล้วก็เฮาก็เอาเบอร์โทรไว้ แจกเบอร์โทรไว้
จริงๆ เขาก็ยากดอกกัน ขาประจำทุกคืนเนาะ
ติดเบอร์โทรไว้ แล้วเฮาก็เพิ่นก็เอาเบอร์โทรไป เพิ่นก็โทรมาสั่ง เฮาก็สั่ง
อันครับ เองลูก อันร้านเก่าเขาเปิดแล้ว
เกรงใจว่า ไม่สิไปสั่งจังไหนเขาก็ให้ไปกิน
คันนั้นคือพี่เคยอยู่เคยส่งเคยหยังกันเนาะค่ะ
แม่น
เออ
เนี่ยจักหน่อยครูเปิดเทอมนี่
จ้าแม่น
จักหน่อยเด็กน้อยเปิดเทอมนี่ คุณครูมื้อนี่
เคยสั่งเคยอีหยังอัน เลิกปานใดก็สั่งกันได้
ปิด กำลังต้มไก่ยั่ว เอาใส่มะกรูดไข่ห้อง ต้มไก่
อ่อนอวยอยู่กับยายก่อสองคนนี่ล่ะ
ต้มไก่ยั่วๆพี่น้องจ๋า ยั่วแซ่บๆ
เจ๊2902เอียงก็
869
869967
869
แม่เขาลืมหรือเปล่า
ไอ้บัว ไอ้บูมลงลูกศิษย์เด้ค่ะ
มันทอดละไป
มันกับบ่คือพอแล้วมันสั่งลูกศิษย์เลย คุณน่ะเอามาใบใหญ่แบบนี้30 บาทเดี๋ยวค่อยเอามาให้ก็ได้ได้ขายตอนนั้น
โอ้ยแต่มาแต่ยังดีแล้ว
เจ๊ฉันโอนให้ 50ขอเงินสด 30
อยู่ 4 ปีแล้วเด้อ
อัน ว่าอยู่ว่าอ้าวอัน เพิ่นพากันน่ะนะหอเพิ่นขายอันลูกชิ้นตัวนี่วะ
ขายเศร้าแต่สงกรานต์ไปแล้วว่าเปลี่ยนให้ลูกสาวมันขาย
เออ
บ่พอสิได้ขายดอกแม่ทั้งไปฝึกงานทั้งไปนั่นทั้งไปนี่
ขอบคุณค่ะ แล้วหอก็ไปขายอันไอติมที่เรา
จ้า
จ้าจ้า
ไปขายแต่ช่วงนี้ล่ะยามเปิดเทอมหนูมาเฮ็ดงานอยู่ในโรงเรียนก็ได้เช่ามาเอาลูก
โอ้ บ่โอ้เจ้าของเฮ็ดกับข้าวบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อจ้าจ้า
ที่ร้านมากินมีขนมจีนเขาก็ปิดไว้
ว่าจังไดก่อนเนาะ
เอามาฉันโอนให้50ฉันโอนให้เจ๊50เอามา30ขอเงินสด30
ไปซื้อมาแม่น่าสิย่ำให้เอาบักม่วงมาพร้อม
อีหยัง
ว่าสิซื้ออันน้ำอันสิซื้อย่ำบักม่วงสิย่ำให้
โอ้ยเครื่องมันก็มีแล้วพวกเจ้าสิไปซื้อให้มันเปลี่ยน
ว่าเพิ่นอยากได้หมกปลากรอบกับอันปลาอันนั้นปลากุ้งแห้งเฮือนในจ้วงอ่ะพ่อนะ
เขาอยากกินให้มันครบ
กินให้มันครบมันไม่ครบ
เนี่ยนั้นค่ะแซ่บแล้ว
เอาค่าน้ำจิ้มขึ้นก็ได้ได้แล้ว <laughs> ค่าน้ำจิ้มเกือบ200เลยว่า
เมื่อวานนี่เหรอ
ขวดเยอะแยะหมดใช่ไหมนะ
เออคอยจำใส่มือว่านนี่เลยสัตว์
ก็ต้องใส่เยอะ
คันเท่าใส่ลูกค้าเขาก็บ่ได้ให้หลายปานนี้อันนี้เจ้าของ
เอาคนเอามากินแล้วไหม
มันเยอะเกิน
เอ้ยวันนี้ไม่มีแดด
ไปหาต่อยบักม่วงมาย่ำกิน แล้วขอเขาคือมาเล่นแก๊สขึ้น
อันนี้แก้วละ10 บาทจ้ะพี่น้องจ้า
แกคือมาเล่นแก๊สขึ้น น้ำมันเกลือ
เจ้าไปแต่เรื่องเดียว แต่คือว่ามันแห้งเลยจ้ะ
จะบอกว่าแก๊สจะเบิดเด้อ
บ่เบิดดอก เด้
ตับมันทั่วเอาแหลกๆเนี่ย เอาแหลกแต่คอยยำให้แล้วฮะเนาะ
ผู้ใดตัด
มาดาม
ถ้าเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้นน่ะตั้งไว้ ผมมาตั้งไว้
เชื่อไหมว่าคนเมื่อกี้เนี่ยยังมาแรงเนี่ยเพิ่นสิสร้างเขา
เมียบอก
ลูกผัวเออลูกผัวเมียแล้วก็เราก็สิสร้างอาหารแยกต่างหากแรงหนึ่งเราสิสร้างแรงละ200
ก็หุงข้าวไว้ก็ อันก็เอามาเฮ็ดแล้วก็ผักเขานี่ ผักกะเพราผักนั่นผักนี่
อุ้ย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 
ผู้ใดยายหนูบ่
กุมารกับกุมารลี่ข่อยกุมารตะเต่าทำไม พอดีเลยพอดีเลยจะตำถั่ว
น่าจะล้างหม้อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ยังไม่เอา
มาลูกมามาเร็วมาเร็ว
พี่น้องจ๋าต้มไก่กำลังแซ่บๆจ้า
มาลูกมา
กำลังเดือดจ้าจะกินน้ำอยู่บ่จ้า
มีรองเท้า
ต้มไก่อาหารเช้าค่ะ ผู้ใดผ่านมาทางคำชะโนดอย่าลืมมาอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ
จะตำมะถั่วให้กินแล้ว
อุดหนุนปู่ย่าด้วยค่ะ
มาเร็วมาเร็วมากินต้มไก่แล้ว
คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง
โอ้ยมันเสียใจแค่ได้ซื้อเลขไทยออกเล่า
จ้า สวัสดีจ้า